เที่ยงเที่ยงที่เป็น
ลงมือลงมือ เพิ่นคือเฮ็ดเร็วทันใจดีแท้
ปีวังหัน
กินข้าวร้อน
มันว่าสิพาเฮาไปมันบ่ไป
อ๋อ
มันสิมาอบรมมันว่าโอ้พาไปดู
ไปไส
ก้อยขม
งาน
โอ้
เรื่องว่า
ไปใส่กันสกุลเนาะเฮากินเนาะ
แม่น
แซ่บแบบนั้นเลยหิวๆแบบนี้ก็คือกันพี่น้อง เรื่องดิบ บ่ต้องถามหาสุกเลย ปลอดแอลกอฮอล์ดอกพี่น้องแอลกอฮอล์บ่กิน
บ่เคยกิน
อืม
ทีมงานนี่กินแต่น้ำเปล่า
กัน
มีอัน
มาแต่เก็บเห็ดพี่น้อง
เห็นอยู่ข้างล่างเขาอยู่ภาคใต้
ทีมงาน แต่ว่าหังสิมากินลาบงัว
ว่าสิกินแกงเห็ดบ่ทัน
<laughs> ตอนแรกว่าสิไปต้มหน่อไม้ กินกับตำบักหุ่ง
ก็เลยตั้งไว้อยู่ว่าให้ซุมนี้ไปต้มน้ำใหม่ก็สิเมียหนึ่งเอาข้าวใหม่ไปสู่กิน
ว่าสิแกงเห็ดว่าซั่น บัดที่นี่บ่ไหวเมื่อบ่ฮอดบ้านหิวแฮง
จ้า
<laughs> ไป ลงมาแต่ภูพุ่นได้ลูกนี่ <laughs> ไปเก็บเห็ด
ไปหาเห็ด
แต่ว่าเห็ดก็ได้อยู่ดอกมันหั้งบ่ฮอดบ้านมันเมื่อยแฮง
ไปป่นนี่ลูกเลยเห็นหน่อไม้เพิ่นตำหน่อไม้ตื่มซะเลยบ่ได้เฮ็ดนะ
<laughs>
ไปตั้งไว้อยู่หมู่เจ้าไปอั่นต้มหน่อไม้ก็สิเมียหนึ่งข้าวใหม่ไปสู่กินว่าซั่น
เฮาว่าให้กินต้มง่ายๆจั่งซี้
โอ้โห เอาอีกจานหนึ่งนะลูก เอาก้อยขมอีกจานหนึ่งบ่เป็นตาสิอิ่มเฮานะ
โอ้ยเป็นหยังสิไปอิ่มยายบีสั่งบักหลายแนว
จ้ะ
เที่ยงเที่ยงที่เป็นแต่ คุยดี
ยังดิ ยังบ่คุย
เที่ยงเที่ยงลาบเห็นบ่นะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอาหน่อย
สุกๆเสียงๆ
เด้อ
เอากิน ลงมือลงมือ เพิ่นคือเฮ็ดเร็วทันใจดีแท้ อันนี้ผักแก้ว
มีสกุลน่ะนะเนาะ
หม้องเราไปเที่ยวแหม
เมื่อ <laughs> กินมีสกุล หิวน่ะ
เอาพวงนั่นเขาเจ้าเอาไหม
จ้า
นี่เขาหน่อยติ๊กเขาหน่อย
คือพ้อแต่มื้อเรา
นี่ดีดี
เปิดเบิ่งกันนะโอ
ไปเที่ยวจะมันแซ่บ้
เอาลงมือลงมือมือบาด
เอาคือข้าวยายหลีคือมีอยู่คือบ่เอาลงมาคือกินอยากกินข้าวอันนี้
ปีวังหัน
กินข้าวร้อน
มันว่าสิพาเฮาไปมันบ่ไปซ้ำ
ไป
ไปจ่อย
ไปเที่ยวไส
อ๋อ
มันสิมาอบรมมันว่าโอ้พาไปดู
ไปไส
ก้อยขม
งาน
โอ้
เรื่องว่าซื่อๆเจ้าเห็นบ่
บ่ได้ไป มันก็มานำกัน
ตั้งแต่ว่าสิเอาหยังให้เราก็ยังบ่ได้ให้ กระเป๋าอั่น อืม หนาไปมันจะแซ่บ
แซ่บป่ะ เคยไปกิน
พวง ใบเม็ก
ก้อยเที่ยวนึงอยู่อัน ไปใส่กันสกุลเนาะเฮากินเนาะ
แม่น
แซ่บแบบนั้นเลยหิวแบบนี้ก็คือกันพี่น้อง หิว ทีมงานเฮาบ่ต้องห่วงเด้อ เรื่องดิบ บ่ต้องถามหาสุกเลย
สุกมันเป็นเป้า ทีมงาน
โอ้บ่ต้องถามหาสุกเลยอ่ะ
บ่ต้องถามหาสุกสุกมันเป็นเป้า
ดิบอย่างเดียว แต่ว่าหังปลอดแอลกอฮอล์ดอกพี่น้องแอลกอฮอล์บ่กิน
บ่เคยกินกัน
ทีมงานนี่กินแต่น้ำเปล่า ทีมงานน้ำเปล่า
เปลียงแน่แต่กับแก้มน่ะ
จ้ะ
พวกแอลกอฮอล์บ่เปลืองเลย
อันนี้ผัก เม็ก ผักเม็กผักกระเดา
มันมีพันอย่างนี้
ฮะ
พันอย่างเกิน แม่นค่ะ
ผักหยังหน่อย อันดอกไม้บ่
บ่จ้ะ
จ้า อืม
หอม สั่งลาบขมต้มแซ่บเคยต้มขมพี่น้อง มักกินแต่แนวขมขม กินลาบดิบแต่ว่ากินน้ำเปล่า โอ้ยเข่าติดมือ ไปป่าหาเก็บเห็ดมาเข่าติดมือ เอาซิมันต้มกันพี่น้อง ต้มขมๆกัน มีแห้งเงา
อืม แซ่บบ่ต้ม
คันบ่อิ่มสั่งได้อีกเด้อเขาเด้อ หน่อย พิษแต่เขาติดมือ
ถ้าจะเล่นน้ำมันมาก
เออ เขาติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ รสชาติดีเนาะ รสชาติโอเค ตำหมักฮุ่งตำหมักฮุ่ง
อืม
จวดเลยพี่น้องซิม
มันเป็นต้มหาเลย มันเป็นปอก ต้มมาแซ่บ
หอมจ้ะ
อืม
อืม
ต้มจะแซ่บ
อืม ได้
จาดเข้าครับ
หอมมะกอก
อืม
แบบเผ็ดบ่
จวดจาดเลย อืมเดี๋ยวจวดจาด
ต้มก็โอเคเนาะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
สดน้ำ
น้ำนัวดี
อาปิด
ยาเย็น
ตอนแรกวางแผนไว้ดีดี ว่าสิไปต้มหน่อไม้แซ่บๆยก
บ่ไปตามแผนเนาะ
ยกเขาพี่น้อง เตียง
ผู้ชายที่นี่
อูเพีย
มื้อคืนกะทิมาเขาเจ้าว่ามาสองจะพวก
ผู้ชาย ผู้ชาย
บัว
อันนี้ต้มอันนี้อูเพีย
ผู้ชายกินอูเปียง
มา
เอาไว้ข้างหลังหนึ่งผู้ชาย
เพิ่นมามื้อนั้นแล้วก็เลย บ่มา
เขาเจ้ามาหลายหลายคนมันเลิกอยู่ได้จังเมีย
สูตรต้มมาเลยเนาะ แม่นบ่
รถไฟ
รถตะกอน
ไปครับ
จังว่าผู้ใดผู้ขับ
แซ่บคือกันมันถือกินเพียเนาะ
สอเท่าปานบอก
แซ่บ
แม่น ก็เท่ากัน
มันหอมเพีย
ก็เท่ากันแหละเดี๋ยวกันว่า
มื้อนั้น เพิ่นไปน้องเลยบอกว่า เอาเงินให้แม่ยายหวังไปซื้อขนมนมเนยซื้อแนวอยู่ในกินเด้อซั่น บาทนี้จักเพิ่นให้จักบาทเพราะว่าน้องให้ไป1,200ให้ถือไปซื้อแบงค์พันบาทนี้เอาผ้ามาซักเห็น ยามมื้อเช้านี่เขาเจ้ามาเด้ออยู่ได้มื้อน่ะชั่วพยากรสิพาแล้ว บาดเห็นแบงค์พันแบงค์เดียวก็สิมันเราให้กัน200บ่
สองกะหลายเนาะ
อืม มื้อไปหาตาแหวงนั่นเพิ่นเติกเพิ่นซื้อแบรนด์ให้กล่องหนึ่ง เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังให้เอาแบรนด์นี่ล่ะแม่
เธอก็มาบ่
ก็คือเติงน่ะพาไป
เดินสายเยี่ยมเหมือนกันละติ ช่วงนี้คนป่วยหลายเนาะ
เอามาเรื่อยๆนะ ใส่จานเดียวกันลูกไม่ยัง
นั่นล่ะ
ผงข้อ อูเพีย จั่งใด๋คิดพ้อก็สั่งอูเพีย
แซ่บเลยเหรออูเพีย ใส่เพียแม่น เอาเพียใส่หลายๆ นะ เป็นอ่อมแหละหน่อย แต่ว่าแม่น แต่ว่าใส่เพียให้มันหอมๆ
ว่ามื้อแลงไว้ชวนเพิ่นไปส่องเบิ่งวัดอยู่
ต้องใส่อีกเพี้ยน
เขาสิไปเฮียนตัวเลยโตนมัน มื้อไปหาพ่อใหญ่แหวงก็แวะมันก่อนอยู่ มันก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาพอดี ลุกก็บ่ได้แหม
ไปซุมื้อ
พ่อใหญ่นี่เลยส้มลุก โอ้ พ่อใหญ่นี่เพิ่นก็สลดใจเห็นบักวัดแล้ว เพิ่นกลับมาเพิ่นห่างเหล้าเลยแหม
บอกเพิ่นว่า เจ้าเห็นสภาพบ่ ไปพาพ่อใหญ่กอง
บัดมื้อเช้าได้ยินนั่นอีหน่อยว่า เอายาย เจ้าด่าพ่อใหญ่นี่อยู่บ่ อีหน่อยว่า เพิ่นคือบ่ค่อยกินเหล้า เมื่อวานก็บ่ค่อยกินนำหมู่ ก็ด่าแน่ซุมื้อ
พ่อใหญ่กองว่าควันออกห่วยๆ เลย ยายกินน้ำลงไปเนาะค่ะ
ควันออก
ออกสองออกปากเลย
มันแตก มันสิฮ้อน
มา มาพี่น้อง กินนำกันแซ่บแซ่บ เรียบร้อยแล้ว พี่น้อง เกลี้ยง ประมาณนี้ ลาบก็แซ่บ ต้มแห้งแซ่บแห้งคัก น้ำนัวดี ต้มขม
แซ่บว่าจะแนว
แล้วก็อูเพีย
อ่อมเพียก็แซ่บ
อันนี้ย่าง
กินถือกัน
ย่างเสือ
แซ่บ
ย่างเสือฮ้องไห้
ย่างเสือย่าง
เหนียวจักหน่อยพี่น้อง ย่างเสือแข้วบ่ดี ประมาณนี้ อิ่มแล้ว จ่ายเงินก่อนบัด